หนาวเกินนะทุกคน พี่ไม่รู้จะหนาวยังไงแล้วนะครับ <coughs> ก็นะครับก็กราบแนบแทบต้องตูดทุกคนด้วยนะครับโดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมาดักยิงพวกที่อยู่แรงค์แกรนด์ที่อยู่ในแรงค์นะครับโดยวันนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ในมอนไอวีแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูปฏิกิริยาของคนที่โดนดักยิงเนี่ยพวกที่อยู่แรงค์แกรนด์ประมาณต้นเกมหรือว่ากลางๆเกมเนี่ยแรงค์มันจะลดแค่ไหนอะพอดีว่าฝีมือเราต้องมีจริงๆนะครับเพราะว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะโหดนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
I'm a one. I'm a one. One. One, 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 one. I'm a one to one. I can never be you. Little me too, no, I can't be fooled.
โอ้ยเดี๋ยวเราจะเลือกเมืองลงโพชิโนะดีกว่ารอบนี้พี่ว่าคือเอาจริงเนี่ยไม่ต้องถามว่าทำไมต้องลงเมืองโพชิโนะก็คือเมืองโพชิโนะเนี่ยส่วนมากแบบพี่คิดว่าสายแคมป์น่าแบบน่าจะชอบลงกันเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือมันจะลงไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมีสามตัวว่ะเกมนี้ต้องได้ดักคนสักคนหนึ่งอะประมาณต้นเกมว้ายมันมาแล้ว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 กูไม่มีปืนชาร์จกูไม่มีปืนชาร์จมันมาแล้วมาดิเอาเข้าหัวนะผิวเหรอจ๊ะอืมโทษทีอะครับพอดีเอลพี่ผิวกว่าอืมอุ๊ยรู้สึกว่าเราจะได้ เอส วี ดี มาด้วยเป็นปืนโปรดของพี่เลยนะครับเพราะว่า เอส วี ดี เนี่ยแบบคือมันเอาแบบลากลากหัวก็ได้ลากตัวก็ดีนะครับเพราะว่าปืนนี้ถ้าเกิดว่าเราตกอยู่ในสภาไม่ใช่สภานะครับตกอยู่ในสภาพที่อ่าเขาเรียกว่าแบบคือแบบจนมุมอ่ะเราก็สามารถอัดตัวศัตรูได้ง่ายเลยเพราะว่าโดนตัวทีนี่คือแบบเม็ดละร้อยอ่ะสองเม็ดแตกอยากไม่อยากจะอวยปืนมันเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะเอาไปเล่นกันหมดไงอันนี้เป็นความลับของพี่โดยแท้นะฮะคือคือพี่แบบไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับเฮ้ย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 เอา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 นาเดมาเดเสร็จไปอีกสองเฮ้ยลูกซองด้วยว่ะเอามานี่รู้สึกว่ากระสุน เอ อาร์ เยอะเกินไปอะครับดับออกให้หมด เอ เอ็ม จี เราไม่ได้ใช้นะครับรู้สึกว่าเรามี airdrop ตรงข้างบนหลังคาไว้ทุกคนมันก็เลยลงมาโคตรเฟี้ยวเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงคนว่ะมาดิอยากโดนช้อนแกงอะครับมาถอมาถอโอ้อย่ายืนนานเดี๋ยวจะคิวแดกอืมเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษกูขอโทษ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 แป๊บนึงเลยเฮ้ยรีบรีบทำไมครับรีบทำไมโอ้โห อ่าเรียบร้อยครับผมคือตอนนี้มันก็โดนโดนตัวอื่นแบบ ยิงไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าแบบคือมันมาล้าเหยื่อพี่อุ้ย มีการปาระเบิดด้วยโอ้น่ากลัวจังอ่ะ ปัญญาอ่อนโธ่ใครเขาเล่นระเบิดกันอ่ะยุคนี้ยุคนี้เขาเล่นดึงหัวกันแล้ว มามันไปไหนกันวะอีกตัวนึงอ่ะโอ้ยน่าจะหนีไปแล้วมั้งน่าจะกลัวพี่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันไปอ่ะมันมันอยู่บ้านฟาร์มอ่ะอุ้ยอุ้ย ปะโทปะโทปะโทสองตัวเลยเหรอวะ เฮ้ยมันเอากันอยู่มา นี่ไงเรียบร้อยผมบอกว่าปืนนี้มันแรง น้องๆที่แบบอ่ายิงหัวเป็นนะครับก็เอาปืนนี้ไปยิงได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะโคตรเกรียนเลยครับแล้วก็โคตรโกง มันหนีไปไหนแล้ววะเฮ้ย อืมเสร็จไปศพที่สี่ แค่นี้นะครับพวกแรงแกนก็คงจะ โดนพี่ตบยับอ่ะก็คงจะแบบแรงคงจะแบบ <laughs> ลดแรงแล้วอ่ะ อืม ไหนดูซิของแบบดูดิ โอ้ยไอวอคือคือผมฟาร์มทั้งเมืองผมไปได้อ่ะดูดิมันไปเอามาจากไหนดูดิไอวอแม่งโคตรเยอะอ่ะทุกคนดูสิว้าว เยอะเกินไปแล้ว คืออยากจะบอกให้ จี เอ็ม นะครับก็คือเมืองโพชิโนะนะครับรบกวนนะครับ ปรับของใหม่ด้วยนะฮะ เมืองโพชิโนะเนี่ย ตอนนี้คนก็เหลือสิบเอ็ดคนแล้วว่ะ รู้สึกว่าจะมีคนแถวๆนี้ว่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงปืนมาจากบ้านใหญ่นะครับ นั่นไงนั่นไง มันยิงกับใครไม่รู้อ่ะน่าจะบอกอยู่ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ เฮ้ยมึงใจเย็นดิเฮ้ยกูหลอยอยู่เฮ้ย หายตัวหนึ่งมันคือมันบวกคือมันบวกอีกตัวหนึ่งคือพี่หายไม่เจอไหนวะ โอ้โหมีแต่แบบพวกพวกไม่เต็มอ่ะโอ้โหคือแบบไม่ไม่กล้ามาบวกกันเลยอ่ะโอ้ ถึงจะขึ้นฮีโรอีกได้ก็แบบขึ้นแบบภูมิใจไปเถอะ <coughs> หน้าที่ของเราก็คือเราแค่มาตัดแต้มพวกที่มันแบบพวกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยบู เสื้อแดงด้วยป่ะเสื้อแดง อยากโดนแรงแดงช้อนแกงจังอะครับ เอาวะทุกคน เอาเฮ้ยเฮ้ยจะลอยทำไมวะเนี่ย มา ปะหัว โอ้ ลากผมไม่ติดเลยอะทุกคน เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิปชิปชิปหายละชิปหายละขวาเข้า เอาเฮ้ย รู้สึกว่าผมแบบโดนหลอยบ่อยมากครับช่วงนี้แบบ รู้สึกว่าแบบจะทำบุญมาไม่เยอะอะคงต้องแบบไปทำวัดไหนอะ ไปทำวัดไหนอะทุกคนถึงจะได้แบบไม่โดนหลอยอะ เรียบร้อย ตรงนี้มันยังไม่หยุดเหิมว่ะ มาหน่อยดีอยากโดนว่ะ เฮ้ยขี้ เหมือนจะจบไปแล้ววะตรงนั้นน่ะโหไม่รอเราเลยว่ะ กลับแบบอยากเอาสองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า เฮ้ยอายุเคป่ะนี่ ป้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกระสุนไอ้ไอ้วอลไม่ติด แป้ง โอ้ยกูตายได้ไงวะเนี่ย โอ้ทุกคนดูดิมันทะลุไอ้วอลมาโอ้ ก็นะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่สองแล้วนะครับ พี่ก็ได้เข้ามาคือตอนนี้แบบพี่อยากจะเปลี่ยนแนวบ้างนะครับก็คือเราจะมาดักตรงเอ่อตรงที่เป็นวงสีฟ้าบ้าง แล้วก็พี่เชื่อว่ามันต้องมีแบบประเภทแบบสายหมอกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมามาดักข้างนอกวงอะไรอย่างเงี้ยแบบฟาร์มนอกวงอะไรอย่างเงี้ยอยากโดนเนี่ยอยากโดนช้อนแกงจังอะครับ มาสักสองสามสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ว่าหรอกแต่ถ้าแต่อย่ามาตัวเดียวคือมาตัวเดียวก็แบบคือโดนผมฆ่าหมดอะ มันมาแล้ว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  อืมเม็ดแรกเปิดตัวไปก่อน อ่ะเรียบร้อยไปหนึ่ง <laughs> ก็นะครับทุกคนนะไม่ต้องถามเนี่ยว่าทำไมพี่ชอบแบบใส่เสื้อแดงอะไรเงี้ยใช่เปล่าแต่คือความเป็นจริงเนี่ย คือพี่แบบชอบชอบเสื้อทุยชอบเสื้อสีนี้อยู่แล้วนะครับพี่ก็เลยอยากใส่มา แล้วก็อ่าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงใครไม่รู้อ่ะยิง เอ ดับเบิลยู มันหายไปไหนวะ หายไปไหนแล้ววะเนี่ย หาไม่เจอวะ โอ้ยเนาะ เปลี่ยนเมืองดีกว่าพี่ก็เห็นแบบอ่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่องพี่นะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวในช่องพี่มันก็อาจจะลดลงนิดนึงนะครับเพราะว่าสาเหตุก็คือ คือ YouTube แบบชอบเล่นลิ้นนะครับ ก็คือผู้ติดตามเก่าพี่หรือไม่ก็อาจจะเป็นผู้ติดตามพี่ที่ที่ที่อ่าที่เพิ่งติดตามใหม่เนี่ย คือแบบ มันเกิดปัญหาเยอะมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็คือ พี่ลงคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่า อ่าคลิปมันไม่แจ้งเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นนะพี่ก็เลยเสนอวิธีแก้ปัญหาให้กับน้องๆนะครับ น้องๆนะครับก็อย่าลืมทำตามพี่ด้วยนะครับอันดับแรกนะฮะก็ให้กด unsub ช่องพี่ไว้ก่อนทีนี้เนี่ย จากนั้นก็กดติดตามใหม่กดกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ ถ้าน้องๆไม่กดนะครับระวังโดนพี่ช้อนแกงนะครับ เบื่อข้าวแกงแล้วว่ะอยากกินเกลือโรงพยาบาลว่ะทุกคนเฮ้ยทำไมเลสโซนมันตก ทำไมต้องมาเวลานี้ด้วยวะลงทุนเดินอ้อมนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ หวังว่าข้างหน้าน่าจะไม่เจอคนนะ อันนี้คือ เอาเฮ้ยเจอจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่คือผมจะมาดักหรือว่าผมจะมาไล่ล่าคนวะเนี่ย เดินไปทางไหนก็เจอแต่คนแม่งเวลาที่แบบคือเวลาที่เราไม่อยากเจอแม่งดันเจอ อะไรวะเอาเฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรอะหัว อืมเรียบร้อยเรียบร้อยเต้นแอคหน่อยละกัน เต้นท่านี้คือแน่นอนว่าใครไปเต้นนะครับรับรองว่าโดนช้อนแกงแน่นอนนะครับไม่เชื่อเลยทุกคนก็ลองไปเต้นดูเต้นค้างไว้อย่างเงี้ยรับรองว่าไม่เกินห้านาทีนะครับ รับรองว่าโดนช้อนแกงแน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อพี่นะครับทุกคนก็เอาไปลองทำตามได้นะฮะ เอาเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงยังยังยังไม่ขาดคำเลยยังไม่ขาดคำเลย ไปยิงหัวคมซะด้วย ไอ้นี่แรงแกนจัวแรงแกนจัว เป้งเอาเฮ้ยเขาไม่เดียว ให้บอลเราหมดแล้ววะ กัญชาแล้วก็ไม่เหลือแล้วพันยาไปได้ เป้ง เฮ้ยกูตายได้ไงวะ โอ้โหผมบอกแล้วว่ามันเป็นแรงแกน จริงๆมันเป็นแรงแกนนะครับแต่ว่าเราอาจจะเห็นเป็นแค่ heroic นะครับ โอ้โห แรงลบหรือแรงบวกวะ พอเถอะพอเถอะ ผมไม่เล่นแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ปรากฏว่าเนี่ยเราก็ได้ดักยิงคนหลายคนนะไม่รู้ว่าจะหัวร้อนไปสักกี่คนนะ <laughs> แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบพี่นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ พี่จะขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ